เอาพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อพี่น้อง มาบัดนี้ก็สิบอก สิมานั่งเว้าอันนี้ให้ฟัง ก็สิฝากถึงคนที่บอกข่อยซื้ออันนั้นแน่ ซื้ออันนี้แน่ ตาบ ซื้อซิ่นมาใส่แหน่เด้อ ซื้อผ้าถุงมาใส่ด้วย ตาบ โค้ก ซื้อครีมทาหน้าหน่อย หน้ามึงแหมแหมไหมไหม
เอ้ย
เออ
ซื้อให้แน่ บ่บอกนะ
เจ๊โค้ก
ซื้อหาขออีกแล้วเนาะ
เฮียตาบ ซื้อหอยแครง
ก็จะคิดว่าเฮามีเงินเนาะ
ซื้ออันนั้นแน่ ซื้ออันนี้แน่
แต่ละมื้อกูกินแต่ปลาแดก สู้ก็บ่รู้บ่เนาะ
ก็เลยสิบอกไว้ซะเด้อว่า ถ้าสงสาร ถ้าเวทนากะ โอนมาให้แน่เด้อ ตอนนี้เจ๊โคกบ่มีเงิน เฮียตาบก็บ่มีเงิน เฮียตาบก็ได้
เฮียตาบนอนอุอยู่แต่ละมื้อ
กลายเป็นเฮียตาบ <laughs> เด้อ เนี่ยพัดลมห่างๆนะ คิดเบิ่งว่ายังบ่ทิ้งนะ คิดเบิ่ง เมื่อก่อนนี่ไม่ได้สนนะ ห่างๆแบบนี้ค่ะ
คันตัวมีตัวก็ไปหาเที่ยวหาม่วนพุ้นแหละ
เอามาด้วยเนี่ย พัดลมมันนี่มันล่ม มันล่มแล้วพัดใบมันแตกนี่ ยังบ่มีปัญญาซื้อใส่นี่ ใบละ 120 บาทนะ จักสิเว้าแนวใด นะ อย่าเว้าใส่กันเถาะพี่น้องเอ๋ย คนมันบ่มีซื้อหยังก็บ่ได้ดอก มันบ่คือคนมีเด้ คนมีนะเขาซื้อได้เบิด ซื้ออิหยังก็คือเป็นของเล่นได้เบิด แม่นของมีค่าก็คือของเล่นกัน
ซี้เป็นเป็นเป็น ซี้ตายเป็นตาย
คนที่เขามีนะ เออ ข่อยละเจ๊โคกกับเฮียตาบนี่จะบ่มีละ ผ้าถุงกะ โอ้
โอ้
บ่ต้องซื้อดอก ของเมียหลายอยู่
ไปเบิ่งอยู่นครพนม ผ้าถุงมีแต่ชิ้นละ 400-500 เด้อ
บอกว่าของเมียมีหลายอยู่
เออ
ถ้าบ่มีใส่ก็เอามาใส่โลด
อัน 99 บาทเจ้านะ
เออ ได้สร้างเมลมาใหม่แล้วก็มาเว้าม่วนเนาะ ดีใจนำเด้อที่ได้สร้างเมลได้แล้ว 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ไอ้คนที่คอมเมนต์แบบนี้ค่ะ มันบ่มีผู้ใดเมนต์ดอก มีแต่พวกเก่าๆเดิมๆที่ถืกบล็อกไปพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าดอก เข้าใจอยู่ว่าไล่หนีคือหมาก็ยังบ่ไป เข้าใจอยู่ว่ามาตามติดชีวิตคนจนว่าซั่นซะ
บ่ว่าคนรวยเลย
บ่แล้ว มาตามติดชีวิตคนจน ก็บ่เป็นหยังเด้อ ติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงครอบครัวนี้ กะถึงจะเป็นยังไงกะที่แน่ๆก็น่าจะรู้ๆอยู่ ไม่น่าเดือดร้อนมึงนะ คิดซะว่าไม่น่าเดือดร้อนมึง เออ ถึงภายภาคหน้ามาแล้ว อาจจะบ่มีเงินเช่าบ้านแล้ว อาจจะไปอยู่ข้างถนนก็ได้เนาะพี่น้อง ลูกอาจจะบ่ได้ร่ำได้เรียน เพราะพ่อแม่ไม่เอาไหน ว่าซั่นซะ <laughs> พ่อแม่ไม่เอาไหน เห็นแก่ตัว ปากบอกว่านู่นนี่นั่น แต่คำพูดกับการกระทำนี่มันสวนทางกันเบิด เพิ่นว่าได การแสดงค่ะ คลิปคือการแสดง แสดงดีก็ได้ดี แสดงแบบเลียขาก็ได้เลียขา เข้าใจเนาะความหมายนะ แสดงแบบตอแหลก็ได้แบบตอแหล แสดงแบบไม่ดี แสดงสันดานตัวเองออกมาก็ได้แบบบ่ดี โซเชียลคือดาบสองคม ใจบ่ ให้ฮู้เอาไว้ซะว่า ถึงผัวเมียคู่นี้สิบ่มีหมู่ บ่มีพวก บ่มีไผคบ แต่กับผัวเมียคู่นี้ก็บ่เคยไปละลานผู้ใดก่อนเด้อ เว้าดีมาก็ดีกลับ ด่ามาก็ด่ากลับ เป็นของธรรมดาของคนเป็นมนุษย์ บ่แม่นสัตว์เดรัจฉานเด้
แม่น
ปากซ้ำมาแจทั้งผัวทั้งเมีย ปากดีทั้งผัวทั้งเมีย ถ้าบ่เว้าใส่เขา เขาก็บ่เว้าดอก เอาลองเอาไปคิดเด้อ สมองเจ้าเด้อ เอาไปคิด เอาไปนอนคิดนะคะ เว้าใส่หมู่นะคือสิม่วนเนาะ ได้สร้างเมลมา โอ้ ได้ที่เหยียบว่าซั่น ได้คอมเมนต์ เม้นช่องนั่น เม้นช่องนี่ เม้นช่องนั่น เพิ่นสร้างเมลมาใหม่เด้ เพิ่นตื่นเด้พี่น้อง เพิ่นตื่น เพิ่นได้เม้นเด้ กูก็สมเพชมึง กูปล่อยมึงเม้นเล่นอยู่หั่นแหละ เดี๋ยวก็ถูกบล็อก แม่นหยังดอก อันบอกให้กูซื้อหั่นซื้อนี่ซื้อนี่ซื้อนั่นนะ ถ้ามีเงินก็ซื้อให้กูแน่ ถ้าสมเพชให้แบบสมเพชกูก็เอาดอก เขาสู้ให้กูนะ มันโลด เดี๋ยวนี้กูบ่ได้มีหยังสิเสียแล้ว ทุกวันนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ใครให้อะไรกูเอาหมดแหละ ยกเว้นขี้ไม่เอา นะ
ไม่ได้มาเอาขี้หรอก
ให้หยังกูเอาเบิดแหละเดี๋ยวนี้ค่ะ เอาหยังให้กูก็เอา กาลเวลามันเปลี่ยน คนมันก็เปลี่ยน คนบ่มีเนาะ เฮ็ดอะไรเพื่ออยู่รอดเนาะ ก็เฮ็ดเอาล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิว่าขอทานก็แล้วแต่ ให้ก็เอา บ่ให้แล้วก็แล้ว
ตั้งแต่ซุมมันมาแขเฮา มันก็ยังเฮ็ดเพื่อความอยู่รอดคือกัน มันก็ยังดิ้นรนมาจอบแต่เฮาเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ พอได้เลี้ยงปากมันคือกัน
มันรวยได้ กูก็แค่ทำให้หมาแดกเฉยๆ มันว่ะ
มันรวยกูบ่เห็นนำ กูบ่ได้ว่ารวยดอก
จักแล้วกูก็บ่ฮู้แล้ว มันก็ว่ามันรวย
เออ กูก็ว่าได้แล้ว กูมีเงิน 100 ล้าน คันว่า <laughs> คันสมมุติ คันมีอีหลีก็เอามาให้เบิ่ง คือกูนี่มีเงิน 1,000 บาท กูมาโย่โลด รวยไผก็เว้าได้พี่น้อง อย่าไปเสียหัวมัน ถ้าคนรวยอีหลีเขาบ่มาหายุ่งกับขี้ปะตอดคือข่อยกับน้องมนต์ดอก เพราะคือว่ามีแต่อีบ่มีสีแดงเขาอะ
อย่าพูดนะเป ตัวมึงเองอะอยู่ในตกระกำลำบาก มึงยังไม่รู้ตัว
อีก ลำบากกูก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เหมือนเขามาทำให้กูเดือดร้อนนะ เขาเป็นบาปนะจะบอกให้ เขาทำให้กูเดือดร้อน เพราะว่าเขามานินทากูทุกวันทุกวัน นินทาเฉยๆ ไม่เป็นไร นินทาออกสื่ออีก
กูรักมึง
ครับ
เขาเรียกว่าชีวิตคนอื่นสำคัญกว่าตัวเอง รู้แต่เขาไม่รู้ตัวเอง เขาแบบนั้นนะ ฮู้จักแต่เรื่องของคนอื่น เขาเรียกว่าเสือกไง มื้อนี้เอ๊ะมันกินหยัง เอ๊ะมื้อนี้มันไปไส มื้อนี้เอ๊ะมันไปเฮ็ดหยัง มื้อนี้เอ๊ะมันไปยืมเงินไผมาซื้อกิน มันคือ มันไปกินอาหารดีๆนี่มันได้เงินมาแต่ไส ผู้ใดโอนให้มัน หรือมันไปหายืมเงินไผมาอวดเฮา
ยามนั้นน่ะไลฟ์สดกินเหล้ากันมีความสุขได้เงิน นั่นล่ะอยู่
ขอทานได้
เออ ขอทานแลกเหล้า
บ่แล้ว อิจฉาเขาติ เจ้าของบ่ได้คือเขา
โอ้ย ได้ความบริสุทธิ์สิอิจฉาอยู่ อันนี้ได้เดือนนั้น อันเขาอันเหยาะว่ามาไหว้ครอบครัวคนอื่น บ่เอาแบบนั้น บ่เอาเป็นต้นแบบแบบนั้น
เนาะ
มีแต่สิ
เฮ็ด
สาปแช่งมาแบบนั้น
เห็นบ่ต้องสาปแช่ง ไปดีเถอะ <laughs> ไปเถิดทั้งคู่ บอกเขา
พี่ว่าตู่พี่ ตะกี้ตู่ยังได้อยู่ความรักตะกี้นะ ของแท้ บ่ได้ได้แบบคือสู
เอาคู่มื้อนี่ไปใส่เบิดล่ะ
คู่มื้อนี่เป็นพ่อสูหมดละ <laughs> เออ เป็นพ่อสูหมดละ มาเว้าให้กูอยู่นั่น เขาเลยสั่งกูนำ
สะใจมันวะ มันว่ากูสะใจแล้วมึงไม่มีบ้านที่ซุกหัวนอน
เออ สะใจแล้วกูเฮ็ดให้สูดีใจนั่นแหละ เดี๋ยวบ่เกินอีก 2-3 เดือนกูถืกหวยกูสิซื้อสองชั้นบัดนี้
ซื้อหยังสองชั้น ปิ่นโต
ปิ่นโต เออ
ตอนนี้กำลังไปดูงานอยู่นะ กำลังดูลาดเลาอยู่ว่าจะลงตรงไหนดี
เออ ชีวิตคนเฮามันบ่
เยี่ยมดูนะทุกคนเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะเปิดคฤหาสน์อีกไม่นานเกินรอนะคะ
จะได้รู้ว่ากูซ่อนเถียงนาไว้ที่ไหน
<laughs> บอกไว้ก่อนคร่าวๆ
เออ
อีกไม่นานเกินรอจะเปิดคฤหาสน์ ไม่เยอะหรอก 150 ล้านบาท บุ้ย
ชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นมีลง
บอกม่วนๆพี่น้อง
ให้กำลังใจกันพี่น้อง
เดี๋ยวตอนนี้เขาจะซุกทำบ้านไว้ก่อนไม่ให้ใครเห็น
แม่นข่อยมีเขาก็มาถ่ายแล้ว
ไอ้เพชร ข่อยสิเพชรข้างหน้าน้อยอยู่กับลูกข่อย
ข่อยบ่ขอพื้นที่ เจ้า 2 ไร่คือเก่าดอก ข่อยขอสองงานบัดนี้ เฮ็ดกำแพงอ้อมดีๆ บ่ให้ผู้มาจอบเบิ่งเห็นบัดทีนี้
2 ตารางวาก็ได้
โอ้ มันน้อยโพด 2 ตารางวา 200 ตารางวาน่ะคืออยู่ สองงาน เฮ็ดกำแพงดีๆ เฮ็ดเฮือนหลังวัดเจาะ ใหญ่ก็ห้องอันนั่งวันเดียวไถลิลลี่อยู่บนจักหน่อย
ที่พูดมานี่นะไม่มีตังค์
เอาก็จังว่าถ้าถืกหวย
200 ตารางวานะ จะว่าเป็นเงินเท่าไหร่ฮะทุกวันนี้นะ
เอา 200 ตารางวา มันก็แล้วแต่ว่ามันอยู่ใกล้ในเมืองไหม ติดถนนไหม มันก็แล้วแต่ที่นะ คำว่า 200 ตารางวาเท่ากัน แต่ว่าราคามันต่างกันอยู่ที่ทำเล
ดูถูกกันเข้าไป ดูถูกกันเข้าไป อีกไม่นานเกินรอหรอก
ความหมายคือว่า
เดี๋ยวจะเปิดคฤหาสน์ให้ดู
ถ้าข่อยถืกหวย โอ้ย ถืกหยังในอนาคต
พี่น้อง ถืกเลขก่อนเด้อ เดี๋ยวถืกลอตเตอรี่พัดก่อน อย่าลืมเด้อลอตเตอรี่ข่อยนะ
เพราะว่าข่อยซื้อลอตเตอรี่พัดทุกเดือน ข่อยกำลังหวัง <laughs> ก็บ่แน่นอน
รางวัลที่ 1 นะ เขามาแจกถึงบ้านเลย
ถูกมาสองใบ 12 ล้านเนี่ย
เช็ด เช็ด พ่อใหญ่เพชรกับข่อยคนละ 6 ล้าน แบ่งกันเลย
อัปเดตบ้านสาวลาวบ่าวอีสานหลังใหม่รถเลยอะ เออ
ว้าว บ้านไปอะ
เออ บ้านไป บ้านนี้บ่อยเขามีคอนเทนต์มัน มาเรียกเขาอะไรสด
คนบ้าแบบมึงนะ ที่ถือ
โคกกะปี มันพูดชูได้ยินไหม มัน
กูสิบอกไว้ให้เด้อ คนบาปแบบกูนี่ละถืกเลขทุกงวดนะ <laughs> กูบ่เปิดเผยที่กูมีกิน กูได้กินนำเลขเด้ แล้วกูก็บ่ซื้ออีกอยู่บุญ กูบ่ฮู้จักไผอยู่นี่ กูซื้ออยู่บ้านกูพุ้น เขาเปิดเผยบ้านกูนะ
เลขหวยฮานอยก็ว่าไปว่าเลขลาว
โอ้ ซื้อลาวนะ ฮานอยไปเล่นเถอะ มันเป็นตาเล่น มันกินเงินเฮาอย่างเดียวนะ
<laughs>
เออ
เล่นเลขประเทศเจ้าของอะเนาะ
ได้หน่อยได้นะ เมื่อคืนนี่ก็ถืก
คันสิว่าคอมเมนต์
ถืก 9,000 จะจ่าย 7,000 นะ
คอมเมนต์แผงๆ ไปบอกในช่องอีแม่เนาะ
ไอ้เพชร ข้อยถืก 9,000 แต่ข้อยจ่าย 7,000 เจ้าก็คิดเอาว่ามันได้กำไรหรือมันบ่ได้ ซื้อเบิด 7,000
มันบ่เห็นพ่อเห็นแม่มันนะ
มันนะ พรุ่งนี้หยุดนะ วันมาฆบูชา
เออ
มะรืนก็หยุด คุณครูเขาไปทำอันนี้ข้างนอก ไม่มีคนอยู่ แจ้งในวงในนะคะ ไม่ได้แจ้งแบบถาวร เฉพาะห้องมานา
มันเป็นโรงเรียนพิเศษพี่น้อง บ่แม่นโรงเรียนปกติ
เพิ่นจะออกไปข้างนอก ไปตรวจสุขภาพ วันพฤหัส โอเค พี่น้อง ไป ซื้อให้แหน่เด้อ แม่นหยังก็แล้วแต่ที่ว่า ที่แนะนำมาค่ะ บ่ต้องมาบอกเจ๊คกกับเฮียเปดอก ตอนนี้ไม่มีเฮียอะไรแล้ว จบ